สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO CHANNEL วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องข้านี่แหละองค์หญิงสามในตอนที่หนึ่งและสองให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะ เฉินเชี่ยวเฉียนนางเอกของเรื่องแสดงโดยเจ้าหลู่ซือเธอเป็นนักเขียนบทละครที่ทุ่มเทและตั้งใจการทำงานตามความฝันที่อยากสร้างผลงานละครระดับ masterpiece ที่มีผู้หญิงเป็นตัวเด่น แต่เธอต้องมาพบกับอุปสรรคเมื่อบทละครของเธอโดนพระเอกชื่อดังซึ่งเป็นนักแสดงใหญ่สั่งให้หยุดงานและวิจารณ์ว่างานของเธอยังไม่ดีพอ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเธอหลับแล้วดันหลุดเข้าไปในโลกคู่ขนาน แถมยังต้องไปสวมบทเป็นองค์หญิงสามบทละครที่ตัวเองเขียน องค์หญิงสามเฉินเชี่ยนเซียนแห่งเมืองฮวายวน เป็นนางร้ายขี้แย่ง เก่งวรยุทธ์ชอบสำเริงสำราญ และเธอจะต้องถูกองค์ชายหานชัวพระเอกของเรื่อง แห่งเมืองเสวียหูฆ่าตายภายในตอนที่สามแล้วเธอจะเอาตัวรอดจากบทละครที่ตัวเองเขียนโดยไม่ต้องตายได้อย่างไร เธอจะกลับมาในโลกปัจจุบันได้หรือไม่ เรามาติดตามเรื่องราววุ่นๆของเธอกันได้เลยนะคะ ณ เมืองฮวาหยวน สตรีเป็นใหญ่ ส่วนเมืองเสวียนฮูบุรุษเป็นใหญ่ ทั้งสองเมืองนี้ไม่ถูกกัน หลังจากต่อสู้กันอย่างดุเดือด เมืองเสวียนหูก็พ่ายแพ้ จึงส่งเจ้าเมืองน้อยพระเอกของเรื่องแต่งงานเข้าเมืองฮวาหยวน องค์ชายหานซัวแม้หน้าตาหล่อเหลา แต่น่าเสียดายที่เขาป่วยเป็นโรคหัวใจ หมอบอกว่าเขามีอายุไม่ถึงยี่สิบ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เขาต้องมาแต่งงานกับองค์หญิงของเมือง เพราะเขาต้องการกระดูกมังกรเพื่อไปรักษาอาการป่วยของเขา ขณะที่นั่งรถม้าเพื่อเดินทางกำลังจะเข้าเมือง จู่ๆก็มีสตรีนางหนึ่งใส่ชุดสีแดง ขี่ม้ามาด้วยความเร็วแสง บรรดาเหล่าทหารรีบบอกให้ชาวบ้านหลบไป สตรีผู้นั้นก็คือองค์หญิงสามแห่งเมืองฮวานหยวนนั่นเอง ขณะที่นางขี่ม้ามาอย่างเร็ว ก็ได้เกิดอุบัติเหตุรถเข็นตัดหน้า ทำให้องค์หญิงสามกระเด็นลงจากหลังม้า แต่ได้องค์ชายมาช่วยเธอไว้ได้ทัน และนี่ก็เป็นแผนการขององค์ชายที่จัดฉากเป็นวีรบุรุษช่วยเหลือหญิงงามเพื่อให้องค์หญิงรองตกหลุมรักเขาตั้งแต่แรกพบ และจะหลอกใช้นางเพื่อชิงกระดูกมังกรไป แต่แผนการกลับพลิกล็อก เพราะคนที่เขาช่วยไว้กลับกลายเป็นองค์หญิงสาม เมื่อองค์หญิงสามเห็นหน้าองค์ชายก็เกิดพอใจในความหล่อของเขา และเมื่อรู้ว่าเขาคือเจ้าเมืองน้อย ที่ต้องแต่งงานเข้าเมือง จึงสั่งทหารของนางจับตัวเขาอาบน้ำ และคืนนี้ส่งเขามาที่จวนของนาง ทหารคัดค้านการแต่งงานของชายผู้นี้ ต้องให้เจ้าเมืองตัดสินชิงตัวเจ้าบ่าวกลางถนนมิค่อยถูกกาลเทศะ ถ้าเจ้าเมืองทราบต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ องค์หญิงสามตรัสไม่มีสิ่งใดที่นางต้องการเราไม่ได้ เดี๋ยวนางจะไปขอท่านแม่ให้ออกคำสั่งแต่งงานกับเขา โดยไม่ต้องเลือกวันให้มากความ แต่งงานพรุ่งนี้เลย องค์ชายรู้ว่าแผนของเขาผิดพลาด องค์หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นองค์หญิงสามเลยแกล้งโรคหัวใจกำเริบ ลูกน้องคนสนิทเลยรีบเอายาให้ทานและบอกองค์หญิงสามว่าเขาป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่เด็ก หมอวินิจฉัยว่าเขาจะจากโลกนี้ไปตอนอายุ ยี่สิบ เกรงว่าคงไม่มีวาสนาเสวยสุขที่ได้รับความชื่นชอบจากนาง ขอให้องค์หญิงสามถอนรับสั่งด้วย เมื่อองค์หญิงรู้ว่าเขาใกล้ตาย งั้นก็ถือโอกาสตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ รีบส่งเขามาที่จวนของนาง ลูกน้องคนสนิทพยายามหาเหตุผลบ่ายเบี่ยง เลยโดนองค์หญิงสั่งให้เขาเตรียมตัวให้ดี พรุ่งนี้ต้องเข้าร่วมพิธีแต่งงานด้วย พบข้าถือว่าเจ้าเคราะห์ร้าย และนางก็ขี่ม้าจากไป ทำให้องค์ชายโกรธและไม่พอใจเป็นอย่างมาก และสั่งให้ลูกน้องดำเนินการตามสถานการณ์ที่วางไว้ตัดมาที่เฉินเสี่ยวเชียนนางเอกของเรื่อง เธอกำลังนั่งดูบทละครที่ตัวเองเขียน และเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือบทละครที่เธอเขียนนั่นเอง เธอตั้งใจเขียนบทละครเรื่องนี้ให้ดีที่สุด แต่พอเห็นยอดเงินในบัญชีมันก็ช่างมีน้อยนิดซะเหลือเกิน เมื่อไหร่พวกเขาจะจ่ายค่าต้นฉบับให้เธอนะ และเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากประธานจางว่า ละครเรื่องนี้พวกเขายังสรุปบทไม่ได้ เพราะพระเอกมีปัญหานิดหน่อย นางเอกต้องเข้าไปคุยกับเขาด้วยตัวเองถ้าเขาโอเคก็สามารถเปิดกล้องได้ นางเอกจึงได้มาหานักแสดงคนนั้น ซึ่งเขากำลังโหนสลิงอยู่อย่างเท่ เขาลงมาหานางเอกและบอกเรื่องบทละครว่าบทของพระเอกมีปัญหานิดหน่อย นางเอกจึงถามว่ามีปัญหาตรงไหน แต่เขาไม่ทันได้ตอบก็กลับไปโหนสลิงเพื่อถ่ายละครต่อ พอหยุดพักก็ลงมาคุยกับเธอ ถึงเรื่องแรงจูงใจของตัวละครหานชัว นางเอกก็อธิบายว่าแรงจูงใจก็คือ เขาอยากคว้ากระดูกมังกรมาครอบครอง เพราะเขาป่วยตั้งแต่ยังเล็ก มีเพียงกระดูกมังกรเท่านั้นที่จะรักษาเขาได้ เขาจึงแกล้งแต่งงาน จากนั้นก็เล่าให้ฟังเป็นชุดๆ นางเอกยังพูดไม่ทันจบ นักแสดงก็ขึ้นสลิงไปแสดงต่อ เป็นอย่างนี้อยู่หลายรอบจนนางเอกทนไม่ไหว หยิบโทรโข่งมาพูด นักแสดงจึงลงมาบอกเหตุผล ว่าระบบสตรีเป็นใหญ่ที่เธอแสดงในบทละคร ไม่ต่างอะไรกับระบอบชายเป็นใหญ่ ที่เธอวิจารณ์ให้เขาฟังทั้งหมด ไม่มีความเสมอภาค ทั้งสองจึงไม่น่ามารักกันได้ และยังถามว่าเธอคงไม่เคยมีความรักสินะ ถ้ามีเวลาก็ลองไปหาแฟนดู แบบนี้เขียนบทรักออกมาจะได้สมจริงมากขึ้น ทำให้นางเอกโมโหมาก กลับมาถึงห้องก็รีบโทรหาประธานจาง ว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่ไม่นานก็มียอดเงินโอนเข้าบัญชี ซึ่งเป็นค่าบทละครทำให้เธอใจเย็นขึ้นและเปลี่ยนน้ำเสียง และบอกว่าเธอยังเด็กเกินไป ไม่ควรใช้อารมณ์ในการทำงาน ปัญหาที่นักแสดงบอกฉันจะแก้ไขให้ถูกต้องแน่นอน จะไม่ทำให้การเปิดกล้องล่าช้าแน่ๆ นางเอกเห็นเงินก็ชื่นใจ เธอบ่นกับตัวเอง ก็แค่ความรัก แค่ความเสมอภาค เธอจะทำให้เขาเห็นว่าจรรยาบรรณในวิชาชีพของคนเขียนบทที่ยอดเยี่ยมเป็นยังไง จากนั้นเธอก็ตั้งอกตั้งใจเขียนและอินไปกับบทที่ตัวเองเขียนจนร้องไห้ออกมา นางเอกนั่งเขียนบทไม่ยอมหลับยอมนอนถึงขั้นป่วย แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้นางพิมพ์จนละครจบ จากนั้นเธอก็หลับไป ตื่นขึ้นมาก็เห็นทั้งแพะย่างเครื่องดื่มสุรา และภาพวาดที่แสนจะล้ำค่า ของในห้องล้วนมีราคาแพงจนเธอรู้สึกงงๆ หันไปเห็นพวกหนุ่มที่นอนหลับอยู่ ก็ต่อว่าตัวเองที่พอมีเงินนิดหน่อย ก็กล้าใช้เงินเที่ยวผับแถมยังแต่งตัวแปลกๆอีก นางเอกเผลอเดินชนโต๊ะจนแก้วตกแตกทำให้หนุ่มๆตื่น แล้วเข้ามาคารวะเรียกเธอว่าองค์หญิงสาม ขอบคุณที่อุปการะ นางเอกเริ่มสงสัยทำไมทุกคนเรียกเธอว่าองค์หญิงสาม เลยขอดูข้อมือจากผู้ชายพวกนั้น พวกเขามีกำไลติดข้อมือกันทุกคน ทำไมบังเอิญขนาดนี้ เหมือนในบทละครของเธอเป๊ะ หรือว่า แล้วนางเอกก็เริ่มสงสัยจึงรีบวิ่งออกมาข้างนอก เธอเห็นบ้านเมืองโบราณก็เริ่มคิดว่าเป็นความฝันเหมือนละครที่เธอเขียน ในบทละครของเธอที่เมืองฮาวาหยวนมีสตรีเป็นใหญ่ ที่นี่สตรีมีฐานะสูงส่ง ส่วนบุรุษมีฐานะต่ำต้อย ครอบครัวใดได้ลูกสาวก็เหมือนได้สมบัติล้ำค่า ไม่ว่าขุนนางหรือทหารก็ล้วนเป็นสตรีทั้งหมด บุรุษไม่อาจเป็นขุนนางได้ ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ต้องทำงานใช้แรงแลกเงินเท่านั้น แม้แต่นักแสดงที่ออกมาขายศิลปะก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชาย นางเอกรู้ตัวแล้วว่าตัวเองหลุดเข้ามาในบทละครของเธอ และตอนนี้เธอก็คือองค์หญิงสาม และนางก็เป็นคนที่ไร้สาระอย่างไร้ขีดจำกัด ฟุ้งเฟ้อชอบสำมะเลเทเมา ไร้ความรู้ความสามารถ นางชิงตัวเจ้าบ่าวกลางถนน สุดท้ายในวันแต่งงานก็ถูกพระเอกวางยาพิษในสุราจนตาย นางเอกจึงพยายามถามพวกผู้ชายว่าตอนนี้ถึงตอนที่เท่าไหร่แล้ว แต่พวกเขาก็ไม่เข้าใจ จนจือรุยลูกน้องคนสนิทมาบอกเรื่องชุดแต่งงาน และวันนี้คือวันสมรสของนาง นางเอกเห็นชุดก็รู้ว่าตัวเองหลงมาในตอนที่สาม และตอนนี้เธอต้องตาย จึงสั่งให้จือรุยเอาชุดออกไป เพราะมันไม่ใช่ชุดแต่งงานแต่เป็นชุดไว้ทุกข์ นางไม่มีทางแต่งงานกับพระเอกแน่ เพราะเขาคือตัวซวย ด้านพระเอกก็มีขบวนรับเจ้าบ่าวมารออยู่ด้านล่างทั้งคืน สายลับเข้ามารายงานตัวกับพระเอก และบอกว่าจะคุ้มครองให้เขาปลอดภัย จากนั้นก็วางแผนกับไปจีคนสนิทและพระเอกให้วางยาพิษนางเอกซะ เพื่อจะได้แต่งงานกับองค์หญิงรองและชิงกระดูกมังกรมา เมื่อแย่งสมบัติและรักษาโรคหัวใจได้แล้วก็เข้าโจมตีและยึดเมืองซะ นางเอกรู้ว่าพระเอกในบทละครเป็นคนหลักแหลมแค่ไหน เธอคิดได้ ถ้าคล้อยตามปากดื่มเหล้าพิษของพระเอกในคืนเข้าหอ ถ้าหากเธอยอมตายเธอก็จะตื่นใช่ไหม จื่อรุ่ยจึงอธิบายถึงพิธีการตอนเข้าพิธี ซึ่งมันก็เยอะแยะจนนางเอกบอกให้ยกเลิกให้หมด เหลือแค่คล้องแขนดื่มเหล้า พิธีอื่นไม่ต้องทำก็ได้ และบอกกับท่านแม่ว่า ข้าใจร้อนอยากเข้าห้องหอเร็วๆ ไปจี้เอายาพิษมาให้พระเอกและมอบอาวุธให้หากเกิดเรื่องไม่คาดคิดความบริสุทธิ์ของท่านสำคัญที่สุดพระเอกเลยดุหากคืนนี้ข้ากับนางเกิดอะไรขึ้นเจ้าคิดว่าใครจะได้เปรียบล่ะจากนั้นก็โชว์ลีลาปาถ้วยไปจนแจกันแตกสลายองค์หญิงสามเอาแต่ใจตัวเองเย่อหยิ่งคืนนี้ต่อให้นางตายก็ลบล้างความผิดไม่หมดทหารเข้ามารายงานว่านางเอกงดพิธีการทั้งหมดและให้ส่งตัวพระเอกเข้าเรือนหอทันทีพระเอกไม่ขัดยอมทำตามที่นางสั่งด้านอาจารย์เผยที่เป็นคู่มั่นหมายของนางเอกมาถึงสิบห้าปีก็รู้สึกไม่พอใจที่จู่ๆนางเอกก็แต่งงานโดยไม่ไว้หน้าเขาเขาเองก็ไม่อยากรู้เหตุผลที่นางเอกยกเลิกพิธีต่างๆเขาจะได้ไม่ต้องเขียนคำเยินยออะไรให้นางด้านเจ้าเมืองเจ้าแม่ขององค์หญิงสามเมื่อรู้ว่าลูกสาวยกเลิกพิธีทุกอย่างก็ยอมตามใจที่เมืองฮวาหยวนเจ้าบ่าวต้องเป็นฝ่ายคลุมหน้าแถมโดนแต้มพรหมจรรย์ซึ่งเป็นเครื่องหมายของการรักษาความบริสุทธิ์ทำให้พระเอกไม่พอใจที่ยังบีบคั้นต่อไปเรื่อยๆเขาจะไม่ทนอีกแล้วพระเอกเริ่มไอเหมือนอาการจะกำเริบนางเอกเข้ามาเห็นเลยบอกให้หยุดแล้วให้ทุกคนออกไป ไปจีเป็นห่วงพระเอกจือรุ่ยเลยเข้ามาห้ามไว้นางเอกถามพระเอกพวกเราเข้าประเด็นหลักกันเลยไหมพระเอกตอบขึ้นแต่งงานจะขาดการดื่มสุราสร้างบรรยากาศได้ยังไงทำให้นางเอกคิดถึงบทละครที่เธอเขียนในคืนวันแต่งงานพระเอกวางแผนให้องค์หญิงสามดื่มสุราพิษฉะนั้นเธอระวังด้านพระเอกก็รินเหล้าให้นางเอกต่อไปพวกเรามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านนางเอกก็ตั้งใจดื่มแบบนี้เธอจะได้กลับบ้านจากนั้นก็คล้องแขนกันเพื่อดื่มสุราแต่พระเอกเกิดไอขึ้นมาเหล้ารอบนี้จึงต้องยกเลิกไปจากนั้นก็เริ่มรอบใหม่แต่พระเอกก็ยังคงไออีกทำให้นางเอกเริ่มหงุดหงิดคงเป็นเพราะผ้าเลยดึงผ้าปิดหน้าออกพระเอกเลยแอบเทเหล้าทิ้งแล้วรินเหล้าใหม่ให้นางเอกนางเอกเปิดหน้าก็ต้องตกใจที่เห็นพระเอกหน้าตาเหมือนกับนักแสดงที่เธอไปพบเธอจึงถามทำไมเป็นคุณพระเอกไม่เข้าใจว่านางหมายถึงอะไรหรือท่านสงสัยว่าเขาวางยาพิษในสุรานางเอกไม่พอใจ ในเหล้ามียาพิษหรือไม่ท่านน่าจะรู้อยู่แก่ใจ พระเอกรู้ว่านางเอกรู้ทันเลยแกล้งอายกลบเกลื่อนด้านนางเอกก็มั่นใจว่าในเหล้ามียาพิษเพราะเธอเขียนบทเองกับมือจึงเอาเหล้าทั้งสองแก้วมาเทรวมกันจากนั้นก็ให้พระเอกเลือกจอกหนึ่งวันนี้ต่อให้ข้าตายก็จะพาท่านไปด้วยนางเอกเรียกทหารเข้าไปและให้จับตัวพระเอกไปแขวนเขาคิดวางยาพิษค่ะนางเอกเห็นทุกคนไม่เชื่อเลยพิสูจน์ให้ดูแล้วนางเอกก็ดื่มเหล้าทั้งสองจอกเข้าไป และบอกพระเอกถ้าวันนี้ข้าตายท่านก็อย่าหวังจะได้ออกไปจากที่นี่แต่เมื่อเห็นพระเอกทำท่ามั่นใจและเธอก็ไม่เป็นอะไรจึงคิดว่าเขาคงวางยาพิษในอาหารเธอจึงกินหมดทุกอย่างแต่ก็ยังไม่เป็นอะไรอีกนางเอกมองพระเอกหรือว่าเขาเอายาพิษทาบนปากเมื่อคิดได้นางเอกก็เข้าไปจูบปากพระเอกจนพระเอกตกใจ นางเอกตะโกนบอกเดี๋ยวข้าต้องตายแน่ๆใช่ไหมทำให้พระเอกสุดจะทนนางผู้หญิงบ้าเดี๋ยวท่านได้ตายแน่ๆไม่นานนางเอกก็เริ่มเวียนหัวบอกจือรุ่ยว่าตัวเองลิ้นแข็งพูดไม่รู้เรื่องแล้วนางเอกก็เดินไปจะไปนอนแต่มือไปโดนหน้าอกพระเอกเข้าเต็มๆทำให้เธอถึงกับทรุดลงบนเตียงพร้อมกับพูดฤทธิ์ยาพิษช่วงท้ายของท่านรุนแรงเหลือเกินจากนั้นเธอก็สลบไป พระเอกก็ถึงกับงงก็เหล้าพิษเททิ้งไปแล้วนี่นางจะตายได้ยังไงจือรุ่ยเห็นนางเอกนอนแน่นิ่งจึงสั่งให้ทหารจับกุมตัวพระเอกไปขังคุกหลังจากที่หมอตรวจอาการนางเอกก็เมาแล้วสลบไป นางเอกดึงหูจือรุยทำไมตัวนางถึงไม่ตื่นจากความฝันสักทีนางร้องไห้คร่ำครวญคิดถึงเรื่องเมื่อคืนหรือว่าพระเอกแอบเปลี่ยนเหล้าพิษอย่างนี้ก็ได้หรอตัวละครเปลี่ยนบทโดยไม่ปรึกษาคนเขียนเนี่ยนะแล้วเธอจะกลับไปยังไงล่ะเนี่ยนางเอกเห็นมีดเลยเอามีดจะมาแทงคอตัวเองแต่ก็ไม่ได้สิเพราะมันเจ็บเกินไปจะผูกคอตายก็กลัวศพไม่สวยจึงคิดเอาหัววิ่งชนกำแพงเพื่อให้ตัวเองตายจะได้กลับไปยังโลกปัจจุบันแต่จะเอาหัวชนจริงๆเธอก็รีบหยุดอย่างนี้ก็น่ากลัวเกินไปถ้าหากการตายในฝันและโลกของความเป็นจริงล่ะหลังจากคิดได้เธอก็ต้องขอบคุณพระเอกที่เปลี่ยนบทกันสดๆให้นักเขียนอย่างเธอได้รู้จักกับตัวเองนางเหลือบไปเห็นสายรุ้งเลยคิดได้ว่าในบทละครที่นางเขียนหลังจากองค์หญิงรองฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในที่สุดก็ได้ครองตำแหน่งเจ้าเมืองในพิธีขึ้นครองตำแหน่งองค์หญิงรองได้เกิดปรากฏการณ์แห่งโชคสุริยันจันทราปรากฏขึ้นพร้อมกันประตูสวรรค์เปิดออกฉะนั้นนางต้องฝันให้จบและอยู่ให้ถึงตอนจบให้ได้และถ้าไม่มีพระเอกองค์หญิงรองจะเป็นเจ้าเมืองน้อยไม่ได้คิดได้นางเอกจึงถามหาพระเอกจือรุ่ยจึงตอบว่าเขาถูกขังคุกวันนี้จะต้องถูกประหารชีวิตแล้วนางเอกได้ฟังก็รีบวิ่งออกไปทันทีที่คุกไปจี้บอกพระเอกว่าคนข้างนอกพร้อมแล้วพวกเราพร้อมเข้าไปช่วยแต่แผนชิงกระดูกมังกรอาจล้มเหลวแต่ตอนนี้พระเอกไม่สนใจกระดูกมังกรแล้วเขาจะยึดเมืองฮวาหยวนให้ได้เขาโกรธเจ้าเมืองและนางเอกใจจะขาดนางเอกมาขอร้องให้ท่านเจ้าเมืองแม่ของนางปล่อยตัวพระเอกแต่ท่านแม่ก็ไม่ยอมนางเอกเลยต้องแกล้งว่าตัวเองท้องอยู่พ่อของเด็กไม่รู้ว่าเป็นใครถือว่าให้พระเอกมารับเป็นพ่อก็แล้วกันท่านเจ้าเมืองได้ฟังก็ถึงกับเป็นลมสั่งให้ฉางชีไปบอกพระเอกขอเพียงเขายอมรับเด็กคนนี้ข้าจะยกโทษให้เขาและสั่งให้นางเอกห้ามเอะอะไปเด็ดขาดหลังจากพระเอกออกจากคุกท่านเจ้าเมืองก็ส่งของขวัญมาให้มากมายแต่ทุกอย่างล้วนเป็นสีเขียวไปหมดจนพระเอกสงสัยเมื่อคิดได้ก็ถึงกับอาการไอกำเริบส่วนนางเอกก็นั่งคำยังมีความสุขและแกล้งบอกไปว่านางกำลังท้องอยู่แม้เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของท่านแต่ว่าภรรยาเป็นของท่านนะทำเอาพระเอกแทบทรุดฉางชีเอายาบำรุงที่ท่านเจ้าเมืองส่งมาให้ นางเอกได้กลิ่นก็ถึงกับอ้วกทำให้ทุกคนคิดว่านางกำลังท้องอยู่จริงๆส่วนพระเอกเห็นนางเอกกัดเขาไม่ยอมปล่อยหาว่าเขาวางยาพิษถ้าเขาไม่ทำตามเจตนาของนางเคราะห์ที่เจอมาก็เสียเปล่าเลยสั่งให้ทำตามแผนเดิมอย่าว่าแต่มารหัวคนเลยแม้แต่คนโตเขาก็ไม่เอาไว้เช่นกันเป่ยจี้บอกพระเอกเตรียมการทุกอย่างพร้อมแล้วยาพิษอยู่ในพานหลิวลีกลางวันทานแล้วกลางคืนจะออกฤทธิ์และแล้วก็ถึงเวลาอาหารพระเอกเห็นพานหลิวลีก็คิดว่ายาพิษอยู่ในพานนี้แน่นอนพอนางเอกกับแอมให้เขาคีบอาหารให้เขาก็รีบคีบให้โดยไม่ลังเลแต่แล้วก็ผิดคาดเมื่ออาหารที่ยกมาเหมือนกันทั้งหมดพระเอกก็ถึงกับตกตะลึงมองหน้าไปจีทำให้นางเอกสงสัยหรือว่าเขาวางยาพิษในอาหารอุตส่าห์ช่วยออกมาจากคุกทำคุณบูชาโทษแท้ๆเมื่อนางเอกคิดได้จึงชวนพระเอกทานอาหารเป็นเพื่อนแต่เขาก็ปฏิเสธอ้างว่าต้องทำตามกฎบุรุษไม่ทานอาหารบนโต๊ะนางเอกจึงท่องสำนวนของเมืองพระเอกแต่งกับไก่ก็ต้องตามไก่แต่งกับหมาก็ต้องตามหมาในเมื่อเราเป็นสามีภรรยากันแล้วภรรยาว่าไงสามีก็ต้องว่าตามสิพระเอกบอกให้นางเอกทานเยอะๆเพราะต้องทานถึงสองคนนางเอกจึงจะป้อนให้เขากินพระเอกก็ยังคงปฏิเสธจือรุ่ยก็คิดว่าทั้งสองรักใคร่กลมเกลียวกันนางเอกดุความรักบ้าบอนะสินางเอกลุกขึ้นตบโต๊ะทำให้พระเอกคิดได้จึงแกล้งทำเป็นโมโหดึงผ้าปูโต๊ะออกจนอาหารกระจัดกระจายจือรุยสั่งให้ยกอาหารมาใหม่แต่นางเอกบอกไม่ต้องนางไม่กินที่นี่จากนั้นก็เดินไปที่จวนเจ้าเมืองพระเอกก็ถึงกับลงนางเอกมาทานอาหารที่จวนของเจ้าเมืองแต่เจ้าเมืองก็ห้ามโน่นห้ามนี่คนท้องทานไปจะเกิดผลเสียแล้วสั่งให้ยกอาหารกลับนางเอกยกมือห้ามไว้จนฉิงชีเห็นแต้มพรหมจรรย์ของนางเอกยังอยู่เจ้าเมืองเลยรู้ความจริงว่านางเอกแกล้งท้องเพื่อช่วยเหลือพระเอกทำให้ท่านโมโหสั่งประหารพระเอกนางเอกจึงรีบเข้ามาขอร้องบอกว่าที่ทำไปเพราะนางหลงรักเขาตั้งแต่แรกพบรักเขาหมดใจหากขาดเขาไปนางคงอยู่ไม่ได้เจ้าเมืองจึงสั่งให้นางเอกดูแลเขาให้ดีอย่าให้ก่อเรื่องนางเอกคิดหนักเก็บพระเอกไว้ข้างตัวไม่ได้เพราะเขาเหมือนระเบิดเวลาพร้อมระเบิดทุกเมื่อจะส่งเขาไปให้พี่รองก็ไม่ได้เพราะเรื่องราวกำลังหยุดนิ่งนางเอกถามจือรุยถึงคนเขียนบทละครจือรุยคิดว่านางเอกอยากฟังนิทานเลยพามาพบนักแต่งนิทานทั้งสามคนแล้วนางเอกก็เอาเรื่องของเธอและพระเอกและองค์หญิงรองมาปรึกษาว่าจะแต่งตอนจบยังไงดีหลังจากที่นางเอกได้รับคำแนะนำนางเอกกับจือรุยก็ออกไปโดยที่ไม่รู้ว่าพระเอกเดินตามมา นางเอกผ่านมาที่สำนักดนตรีก็มีหนุ่มๆมาทักทายแต่นางเอกกลับเจอหลินซีเจ้าของสำนักหลินซีเป็นศัตรูคู่แค้นกับองค์หญิงสามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนางไม่พอใจที่นางเอกมาทำกลางที่สำนักของนางนางเอกเลยบอกว่าคนของเจ้าไม่มีความสามารถจะไม่ให้ข้าพูดงั้นหรอทำให้หลินซีไม่พอใจถามนางเอกว่าวิเศษมาจากไหนงั้นก็มาแข่งกับนางสินางเอกได้ทีก็รีบท้าแข่งในเมืองฮวาหยวนใครเป็นผู้ชายที่มีความสามารถมากที่สุดหลินซีรับคำท้าเจ้าจะส่งใครเข้าแข่งขันนางเอกเห็นพระเอกยืนอยู่เลยเข้ามาหาและส่งพระเอกลงแข่งด้านหลินซีก็ให้พาตัวซูโม่มาแข่งขันหลังข่าวแพร่ออกไปประชาชนต่างมาดูการแข่งขันนางเอกขู่พระเอกหากเขาแพ้นางเอกจะไล่เขาออกจากเมืองซะทำให้พระเอกไม่พอใจแต่ไปจีบอกให้เขาใจเย็นเพื่อกระดูกมังกรซูโม่เล่นพิณไพเราะจนทุกคนต่างชื่นชมพระเอกเห็นนางเอกมองด้วยความชื่นชมก็รู้สึกเคืองเดินไปชักกระบี่แล้วร่ายรำเพลงกระบี่ฝีมือของเขาทำเอาสาวกรี๊ดสนั่นหลังร่ายรำเสร็จพระเอกก็พุ่งดาบใส่นางเอกแต่โดนองค์หญิงรองเข้ามาขวางไว้ และเข้าไปต่อสู้กับพระเอกที่บังอาจพุ่งดาบใส่น้องสาวของเธอนางเอกรีบเข้ามาห้ามนางบังคับเขาเองนางเอกเริ่มปวดหัวที่แผนการของเธอผิดพลาดนางตั้งใจให้องค์หญิงรองเข้ามาช่วยพระเอกแต่ทั้งสองกลับต่อสู้กันแทนไปจี้เห็นท่าไม่ดีรีบเตือนพระเอกพระเอกเลยแกล้งเข้าไปแย่งพัดจากมือนางเอกและแกล้งทำเหมือนกำลังแสดงกระบี่อยู่และชมว่าองค์หญิงรองไม่ธรรมดาจริงๆนางเอกเห็นพี่รองคอมเมนต์พระเอกเลยเข้ามาบอกว่านางบังคับให้เขาแข่งขันกับนักดนตรีข้าทำเกินไปจะด่านางก็ได้แต่องค์หญิงรองกลับไม่มีใจสงสารพระเอกเลยสั่งให้ทหารจับตัวพระเอกนางเอกรีบห้ามแต่โดนองค์หญิงรองบอกไม่ว่าพระเอกจะพยศแค่ไหนนางจะฝึกเขาให้เชื่องจนได้พระเอกได้ฟังก็จัดการทหารจนสลบและเข้าไปต่อสู้กับองค์หญิงรองอีกครั้งนางเอกเห็นทุกอย่างวุ่นวายไปหมดพระเอกกับนางเอกของเธอควรรักกันตั้งแต่แรกพบสิทำไมตอนนี้พวกเขากลับมาต่อสู้กันซะงั้นด้านพระเอกก็เกิดโรคหัวใจกำเริบและถูกองค์หญิงรองถอดเสื้อคลุมออกสายลับของพระเอกเห็นพระเอกพลาดท่าเลยคิดจะลงมือแต่ได้อาจารย์เผยเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์บอกให้ทุกคนหยุดนางเอกเห็นอาจารย์เผยก็ตกตะลึงในความหล่อของเขานางเอกโล่งอกในที่สุดก็มีคนมาต่อบทให้เธอแล้วนางเอกหยิบผ้าจะเอาไปให้แต่โดนพระเอกยื่นดาบออกมาเธอเลยเอาเสื้อวางไว้บนดาบนางเอกบอกพอแค่นี้ทุกคนกลับกันได้แล้วนางเอกยอมรับผิดและเข้าไปหาองค์หญิงรองและพยายามบอกไม่ให้โกรธพระเอกด้านพระเอกก็โกรธนางเอกมากสั่งให้ไปจี้หามือธนูหากคืนนี้นางเอกไม่ตายเพราะธนูยิงทะลุหัวใจเขาจะเด็ดหัวไปจี้แทนด้านเผยเหิงก็บอกนางเอกแต่ก่อนที่เขาไม่ชอบนางเอกก็เพราะนางเอกเอาแต่ใจทำอะไรไม่คิดเขาจะไปบอกเจ้าเมืองให้ยกเลิกการมั่นของเราอย่างเป็นทางการ